นึ่งแต่ผมว่าจริงๆต้องช่วยกันวิเคราะห์
ครับ
มีเรื่องจริงที่น่าเศร้านะคะว่าที่เราบอกกันว่าเกณฑ์ของเด็กเนี่ยเวลาสอบออกมาแล้วเนี่ยยังต่ำกว่ามาตรฐาน เศร้ากว่านี้อีกที่จะบอกว่าหลายๆโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยพอถึงวันที่จะต้องมีการประเมิน แล้วก็ต้องดูว่าสถานศึกษาเนี่ยเด็กเนี่ยผ่านเกณฑ์เท่าไหร่ เด็กที่ไม่เก่งเนี่ยบางทีมีว่าคุณครูเนี่ยบอกวันนี้ไม่ต้องมาสอบ
อ้าว
ไม่ต้องมาสอบเดี๋ยวไว้เข้ามาสอบเดี๋ยวไปดึงคะแนนทำให้ภาพรวมทั้งโรงเรียนลดลง
เอาเดี๋ยวมาดึงคะแนนเพื่อน
แบบนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่น่าเศร้าเข้าไปอีก
โอ้ย
อ้าว
รู้ว่าคนนี้เกเรรู้ว่าคนนี้ ไม่เอาไม่ต้องสอบไม่เอามารวมอ่ะเพื่อที่จะทำให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยบางทีเพื่อให้คะแนนเนี่ยสูงขึ้นแต่ในข้อ
อืม ครับ
ครับ
เท็จจริงเนี่ยจริงๆปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะหรืออย่างที่พี่หยงบอกว่าทำไมอาชีวะถึงไม่ได้รับความนิยมส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังอยู่ใน9ข้อที่บอกว่าจะต้องมีการแก้ภาพลักษณ์
ครับ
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 หลายคนจะเวลาที่สังเกตเวลาไปงานแต่งงานหรือแม้กระทั่งงานแต่งงานงานศพ
ครับ
เวลาที่เขาพูดเชิดชูเกียรติ
ต้องว่าจบการศึกษา
ครับ
จะต้องจบว่าผู้วายชน
จากไหน
ฮะ
สามารถส่งเสียลูกจนเรียนจบระดับปริญญาตรี
ปริญญาตรี
โอ
ได้กี่คนกี่คนเป็นค่านิยมว่าจบปริญญาตรีเนี่ยคือเป็นที่สุดก็ทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยอาชีวะเองเนี่ยเลยไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร
้
อืม
เพราะว่าเหมือนความภาคภูมิใจว่าลูกจะดีลูกจะเก่งเนี่ยต้องเรียนจบต้องมีใบปริญญา
อืม
มีอันนึงที่ขออนุญาตเสริมนะคะที่อยู่ใน 9 ข้อ เรื่องของการส่งเสริมการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมที่เมื่อสักครู่เรียนถามท่านปลัด
ครับ
และท่านปลัดได้กรุณาพูดถึงนี้นะคะบอกว่าผลสัมฤทธิ์ที่หนึ่งที่อยากให้ไปดูที่ชัดเจนนะคะที่สุพรรณบุรี
ครับ
อืม
พื้นที่สุพรรณบุรีเนี่ยน้อมนำแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จริงๆเนี่ยมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะมีขึ้นมาตั้งแต่ปี 2538 เป็นแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะทรงอยากจะได้พระราชทานการศึกษาให้กับคนไทยในทุกที่ เนื่องจากว่าตอนนี้ในการศึกษาของเราเนี่ยวิธีการจัดก็คือว่าสัดส่วนของครูกับนักเรียนจะสมดุลกันดังนั้นบางทีสมมติโรงเรียนมีนักเรียนอยู่น้อยเช่นอาจจะมีสัก60
ครับ
คนนะคะอาจจะมีคุณครูได้2ท่าน
ครับ อืม
แต่ว่า 60 คนเนี่ยไม่ได้แปลว่านักเรียนชั้นเดียวนะพี่ยง
ครับ
บางทีมีป .1 ถึงป .6 ชั้นละ3
กระจาย
คนบ้าง5 คนบ้างแต่คุณครูมี2ท่านคุณครูก็เป็นทั้งครูพละครูวิทยาศาสตร์ครูคณิตศาสตร์นี่คือปัญหาของเรา
เป็นครูสารพัดนึก
สารพัดเนี่ยบางทีอาจจะเป็นผอ.โรงเรียนด้วย
ครับ
นะคะ มูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยค่ะเขาก็มีเป็น live TV
อ๋อ
ครับ
คือสามารถที่จะดูสดแล้วครูที่สอนเนี่ยเป็นครูตู้แต่เป็นคุณครูที่มีความรู้เฉพาะทางแต่ละโรงเรียนสามารถที่จะดูจากที่ครูตู้ได้
ครับ
หรือจะเข้าไปดูแบบที่เป็น on demand ก็คือ
ในเน็ต
สะดวกเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะไปดูได้เช่นกันแล้วก็เป็นผลสำลิดมาแล้วว่าที่สุพรรณบุรีใช้วิธีแบบนี้เนี่ยโรงเรียนที่มีขนาดเล็กที่เคยจะถูกยุบ
ครับ
ก็ไม่ต้องยุบสามารถจะ
อืม
เรียนผ่านดีขึ้น
ผลการเรียนเด็กดีขึ้น
อ๋อ
ครับ
นะครับแต่เมื่อกี้เวลาเราดูสัดส่วนก็น่าตกใจนะว่าโทรทัศน์ทางไกล
นะคะ
1,300 ล้าน เทียบกับทั้งหมด 430,000 ล้านนะครับถ้าเกิดว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ยังดีนะครับที่อยู่ในแผนการ1ใน 9 ข้อนี้ด้วย
ค่ะลองเข้าไปดูข้อมูลได้นะคะใน
อ๋อมีด้วย
www.dlf.ac.th นะคะ DLF ก็เป็น Distance Learning Foundation หรือว่าเข้าไปดูที่ DLTV ก็คือ Distance Learning Television นั่นเอง
นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนในการศึกษานะครับหวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สำคัญในการผลักดันประเทศได้อย่างแท้จริงด้วยเอาละครับช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่เป็นความน่าภาคภูมิใจของคนไทยนะครับแต่ต้องมีการสร้างมูลค่าเพิ่มนั่นคืออุตสาหกรรมสิ่งทอมีโรดแมปในการพัฒนาอย่างไรบ้างเราพักสักครู่เดี๋ยวมาติดตามครับ